ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หา แต่แนวกิน โอ้ยเว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกิน น้อยพอ เป็นยูทูบเบอร์มันจังมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพอ สิไปต่อหรือสิเศร้า สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วเราจะเปลี่ยนช่วงกินท่านผู้ชมได้ มาเฮ็ดอย่างเฮ็ดสิท่านผู้ชมโอ้ยเข่าสมหอนท่านผู้ชม มากินอย่างกะเฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าตีกัน ตีกันบ่สบายใจเมนูนำเสนอวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยว่ามันสิติดมือเนี่ยโอเค แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านท่านผู้ชม แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านท่านผู้ชมอเมริกาท่านผู้ชม เฮาก็สิมีแก้วขมแน่นิดนึงนะพี่น้อง ยับไปนี่หลายกว่านั้นจังว่าเห็น เพีย แก้วขมเนาะพี่น้องบ่เห็นดอก เวทีต่ำไป บ่เป็นหยังดอกแลนกิน พี่น้อง ใส่ผักอีตูแส่แข็งท่านผู้ชมอย่าดูถูกกัน ไก่บ้านนะพี่น้องเฮาเฮาบ่เล่นดอก เล็กๆเราไม่ทำเราทำเราเล่นย่าชอบเล่นใหญ่นะพี่น้อง เล่นใหญ่ก็หมายถึงอ่ะ เล่นไก่แพงนะ กำไรก็คือได้กินนะผู้ชมเอายังมากมายนะเก็ตทุกท่านผู้ชมกินซื่อ ไก่บ้านมันสิแซ่บกว่าไก่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเนื้อมันแซ่บ เนื้อมันสิหอมมันบ่มีมัน เนื้อมันสิแข็ง เราเล่นใหญ่ ไก่บ้านให้ท่านผู้ชมกิน ครับแซ่บเนาะอ๋อ ยังก็แซ่บแต่คนบ่ป่วยหรอกคนป่วยกินบ่แซ่บ อืม กินแล้วที่พอเลยแก้วขมๆ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมที่มาอุดหนุนแม่นางนะพี่น้องนะ อืม ครับครับ ครับเออ อเมริกากันกินแกงน้ำส้มพี่น้องอืม สุดยอด ครับ หอมผักอีตูอีตูแสกแข็งแล้วเว้ย กำขี้ อืม ห่อเดียวพอ <laughs> ห่อเดียวพอต้องกินหลายหรอก เวลากินก็สิบสิบนาทีเลยพี่น้องนะ ไม่สิไปไว จะตีสิมาตรวจ ไปยังก็นัดเก้าโมงวะบ่เข้าใจก็หูว่าร้านเขาเปิดสิบโมง อืมครับเนาะ วันจันทร์น่ะอาจจะ ทอดหมูสามสันนะพี่น้อง ท่านผู้ชมอยากกินหมูสามสันทอดกระเทียมพริกไทย อาจจะเป็นซี่โครงหมูน้ำก็ได้ เป็นไงเจ้าวะ จัดใหญ่ได้ปะ เพราะว่ามันอากาศมันจะอุ่นๆแล้วทอดข้างนอกได้ อืมจ้ะ มันสิห่อเขากับเขากี้ด้วยเหมือนเนาะ ท่านผู้ชมบ่มีนั่งคือจอยเลย บ่จอยจะไปใส่ไปน้อง มันบ่ได้กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน แกงมากับข้าวกี้ปั่นหนึ่งตอนจบ เป็นเป็นหนี้ธกสเขาบ่ะ <laughs> เป็นหนี้ธกสกับธนาคารจะมายึดบ้านนะ อ๋อเยอะมาเลย สองชั่วโมงเอามัน อ่ะเป็นอย่างเงี้ย อืมเป็นอย่างเงี้ย ของมันเป็นอย่างเงี้ยนะคะที่โคเกอร์ เป็นยาดีท็อกเอ้ยเป็นชาติเป็นชาติดีท็อก นี่แหละกินอันนี้แหละ ระบายดีพอ กินครั้งแรกนะโอ้ย ผู้ใดอยู่ในห้องมันมาได้หรอกมันเหม็น มันคลีนไหม มันคลีนออกไหมคลีน คลีนแบบว่าเป็น พวกไขมันออกนั่นสินะ <coughs> ทำกินเขาอย่าบอกยังขี่กุ้ยไตกี่แตกกันเนี่ย <laughs> โอ้ยเอาเลยว่า ผู้กินเขาก็กินเยอะเลย แล้วพวกมันกินแกงขี้เหล็กเนี่ยแบบไหน <laughs> แกงขี้เหล็กนะ ก็ขี้เหมือนกันนะ ที่เป็นหมองเนื้อขาวๆมันก็ยังสับ เนื้อโอ่งมันนะ หาใส่กินน้องไหมนะ อืมครับ แกงหน่อไม้ส้ม แกงผักขี้เหล็กเราจะมีทุกอาทิตย์นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาสั่งมาหลาย ผู้ใดอยากอาทิตย์ใดก็สั่งเอา เราจะทำกับข้าวอาทิตย์ละเก้าอย่างสิบอย่าง เลือกเอา ผู้ใดมักกินอย่าง เพราะว่าเขามีสำรองไว้ เขาไม่ตุนไว้พี่น้อง ผักกินอะไรก็ไม่แช่แข็งไว้ อ่าเนื้อเอ็นเอ็นเขาก็ต้มแล้วเขาก็ไปแช่แข็งไว้เพื่อแกงกับ ซื้อผักซี่ผักหอมมา ก็จบ ว่าแล้วกับ ลิปสติกมันเนี่ย งามบ่ น้องหนู <laughs> ของคนวันเกิด thank you เด้อท่าแล้วงามตอบ <laughs> หนูหน่อยหนูหน่อย <laughs> หนูซื้อมาให้แค่แนวคนนี้เนี่ย เราได้เนี่ยเราได้ เอ้ยเด็กดัก <laughs> แม่ ชอบไหมพะนะ ชอบยังหรอ ลิปสติกที่หนูซื้อให้พะนะ เห็นกล่องมันต่างอยู่เนาะไม่ได้เปิดแล้วของผู้ใดเนาะ พวกมากก็บ่บอก <laughs> สวย อืม ไม่ชอบ สีแดงสีชมพูสีชอบหมดนั่นแหละ ถ้าเราไม่ชอบสีมันแป๊ดไปเราก็มา mix ใส่สีชมพูหน่อยนึงก็สวยออกมาสวยแล้ว อือ แซ่บแกงหน่อไม้ส้ม โอเคพี่น้อง ฟ้าว น้องถ่ายอยู่หั่นน่ะ โอ้ยว่าจะมาแต่เช้าผมอยู่ไกลอยู่ไกลซิตี้ หาเรื่องเอาเงินตั่ว จะตรวจทุกสองปีอะ หาเรื่องเอาเงิน ปกติเขามาตรวจตั่วเราสิเปิดร้านใหม่ใหม่เขามาตรวจก็พอแล้วแม่นบ่ ปีละสี่เอ๊ยอ่า สี่ร้อยห้าสิบพู้นน่ะสองปี ค่าไอ้นั่นอีกค่า license อีก ค่าใบ เอ่อ เปิดร้านอีก ปีละร้อยขึ้นคักบ่ อืมแซ่บพี่น้อง อืม ตับไก่ เวลามันฟ้าวหลาย บ่ให้จ่อยสิไปเบิ่งกินข้าวนะ แย่งกิน โอเคท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ผักอีตู่กลางๆมันดอกแห้งๆดอก แล้วมันมันหอมเนาะ บ๊ายบาย